สวัสดีครับวันนี้มีรถมือสองมานำเสนออีกคันนะครับ เป็น ISUZU ดราก้อนอาย นะครับปี 99 ครับเครื่อง 2,500 พวงมาลัย power ครับกระจกมือหมุนนะครับ รถบ้านเดิมๆบางๆครับหน้าหลังเดิม สีสันสวย 90% เดี๋ยวให้ชมรอบคันก่อนนะครับ รถได้เดิมบางครับหน้าหลังเดิม ไม่มีชน เป็นสีน้ำเงินนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับตามการใช้งาน ISUZU ดราก้อนอาย บางๆนะครับ สีน้ำเงินนะครับ ฝากระโปรงสวย ไฟหน้าใสๆกันสาดมีครบ หลังคาสวยนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ คัดซีข้างล่างแห้งๆนะครับไม่มีผุ ใต้เครื่องแห้งๆเลยไม่มีหยดเยิ้ม ล้อแม็กขอบ15ครับ ยางดี มีริ้วรอยบ้างนะครับตรงนี้นะครับ คัสซีสวยนะครับ ยางอะไรมีครบนะครับ แม่แรงเครื่องมืออยู่ใต้เบาะนะครับมีครบครับ ท้ายเดิมๆนะครับ ไม่มีชนเลี่ยมเดิมๆ มีแม็กไลเนอร์นะครับ จะเปิดข้างใน แผงประตูสวยนะครับป้ายคำเตือนยังอยู่ครบ เหลี่ยมยังสวยนะครับ พื้นพรมสะอาด ภายในสะอาดสวยครับ คอนโซลพวงมาลัย ไม้แท้ 280,000 ครับ วิทยุ เทปนะครับติด เบาะ มีตำหนิคนขับนิดหน่อยนะครับ เบาะแคปหลังสวยนะครับ เดี๋ยวมาชมฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายก็แผงประตูสวย ภายในค่อนข้างสะอาดนะครับ เดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องนะครับ แก้มเดิมคานเดิม เพจเดิม เม็ดอาร์คอยู่ครบ หน้าเดิมไม่มีชนนะครับ ฝากระโปรงไม่มีถอด เครื่อง 2,500 2,500 เทอร์โบนะครับพวงมาลัย power เดี๋ยวติดเครื่องให้ฟัง น้ำนิ่งๆ ไม่มีไอ ไม่ไอไม่พ่นนะครับ แห้งๆรถเครื่องแห้งๆนะครับไม่มีหยดเยิ้มนะครับ เดี๋ยวเร่งเครื่องให้ดู น้ำวนปกติครับ ฝากระโปรงเดิมเดิมสติ๊กเกอร์อยู่ครบ ระบบไฟ แอร์ เย็นปกติ ไฟหน้าไฟหลังติดครบนะครับ คันนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ISUZU ดราก้อนอายปี 99 นะครับ เครื่อง 2,500 พวงมาลัย power คันนี้ไปขายอยู่ที่ 115,000 นะครับ เงินสดเท่านั้นครับ ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับ มีค่าส่งคิดตามระยะทางครับ มาดูรถได้ครับกำแพงแสนนครปฐมนะครับ ร้านบ้านเรา เบอร์โทรติดต่อก็ 080-235-7879 นะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ